สวัสดีครับผมเน็กนะครับผมวันนี้เราก็มาพบกับเจ้าตัว ของใหม่นะครับผมกับเจ้าตัว VFC นะครับ Glock 42 นะครับตัวเล็กที่สุดในบรรดา Glock ที่มีในท้องตลาดและมีในโลกตอนนี้นะครับผม นี่นะครับแพ็กเกจจะมาในเหมือนกับเป็นรูปกล่องหนังสืออย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวหน้ากล่องผมอ่านออกตัวเดียวเพราะว่าตัวหลังผมไม่แน่ใจมันอ่านว่าอะไรตัวอ่านออกแค่ว่า Magic กับ Book ตรงนี้นะฮะตัวกลางนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเขียนว่าตัวอะไรนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเขียนเป็นPower by Hogwarts Weapon Craftwork นะครับ ตรงช่วงนี้ ส่วนข้างๆนี้ก็จะมีมาเป็นอย่างนี้นะครับ ตามนี้นะครับผม โอเค นี่นะครับ ส่วนข้างในภายในกล่องนะครับ ก็จะมาเป็นบุโฟมขึ้นรูปนะครับ เป็นบุโฟมธรรมดาเข้ามานะครับ เรามาดูกันในกล่องกันดีกว่านะครับ ในกล่องก็จะมีปืน magazine นะครับ แล้วก็อันนี้ตัวคู่มือของเขานะฮะ นี่จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมาเป็นตัวเอาไว้ยิงแห้งนะครับ ตัวยิงแห้งตัวนี้ โอเค ดูรายละเอียดปืนกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ เจ้า Glock 42 ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเป็น full marking นะครับ ตามสไตล์ VFC นะครับ นี่เลย ก็จะเขียนมาเป็น Glock 42 นะครับ ตรงนี้นะครับ USA .38 นะครับ เอ้ย.380 นะครับ auto ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็ตรงช่วงนี้นะครับ ก็จะมีเขียนขึ้นมาอีกนะฮะ นี่ นี่นะครับ นี่พอเห็นได้ไหมครับ นี่ แล้วก็จะมาเป็นเหมือนเป็นในรูปตัวของ Gen 4 นะครับ แต่ไม่มี grip ด้ามเสริมมาให้นะครับ โอเค ดูในเรื่องความเล็กนะนี่มือผมนะฮะ นี่ เล็กกว่าก๊อก 19 ลงมาอีกนะฮะ นี่ฮะ มือปิดได้ มือปิดได้นะฮะ อยู่อย่างนี้มือปิดได้ โอเค magazine นะครับ เป็น magazine จุลูกแถวเดียวนะครับ อันนี้จะมาเป็นลูกจุลูกแถวเดียว ตูดก็จะเป็นตูดก๊อกนี้ แต่ว่าตอนนี้อัดแก๊สต้องมาอัดตรงด้านหลังนี้นะครับ นี่ตรงด้านหลังนี้นะครับ นี่ตรงช่วงนี้ ตัวแล้วก็ส่วนภายในตรงช่วงสปริงชุด guide rod อะไรพวกนี้เหมือนจะมาเป็น short stroke นะครับ นี่นะฮะ จะมาแบบนี้ พอมองเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่อย่างนี้นะครับผม โอเค ดูกันภายนอกนิดนึงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการยิงแห้งกันนิดนึงแล้วกันนะครับผม ตัวเล็กแต่เสียงการยิงเขาแน่นมากอะฮะ ส่วนตัวผมเลยนะครับ นะครับ โอเค ช่วงนี้นะครับ ใครที่ออเดอร์ออกมาออเดอร์เป็น pre-order มากับผมนะครับผม มารับราคาพิเศษกันไปนะครับ พูดเลยครับว่าราคาพิเศษจริงๆ โอเคครับผม ช่วงปีใหม่ ขอบคุณครับ